สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าบัวได้มีโอกาสขึ้นไปแอวตี้ดอยแม่สลองนะเจ้า ก่อนจะขึ้นดอยแม่สลองไปแม่สลองนอกแม่สลองใน ก็เลยแวะแอวตี้สวนส้มทวี ลองเข้าไปแอวไปชมเตยกันกับป้าบัวพรนะเจ้า ตึงมดที่หันนี้นะเจ้าเป็นส้มสายสายน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยนะเจ้า ถ้าใครชอบแบบอมหวานอมเปรี้ยวต้องพันสายน้ำผึ้งนะเจ้าส้มเขียวหวาน แต่ถ้าใครชอบหวานไปเลยนี่ต้องพันสีทองนะเจ้า แต่พี่วีเจ้าของสวนป้านมดสวนเนี่ยจะเป็นสายน้ำผึ้งหมดเลย อาจจะมีพันสีทองอยู่แค่สองต้นบ่ฮู้ว่าลงมาได้อย่างใดนะเจ้า